เฮ้ย แกเดี๋ยวเอาเรื่องนี้ไปฟ้องมันใช่หรือเปล่า แม่งโดนเรียกเข้าห้องปกครองเลยเนี่ยรำคาญชิบหาย เฮ้ย กูไม่รู้นะ จ้า งั้นทำไมมันถึงรู้เรื่องนี้วะ เออ กูไม่รู้ มันต้องมีใครบอกสิสักคนนึงอ่ะ อย่ามาโกหก นอกจากแกแล้วไม่มีใครปากโป้งเว้ย คือขอโทษก็ได้ ขอโทษครับ เอ้ย พอแล้วละมั้งอย่าไปยุ่งกับมันเลย ขยะแขยงว่ะจัดการมันไปเลยดีกว่าไหม เออนั่นสิต้องสั่งสอนให้มันรู้ซึ้งซะแล้วว่าปากโป้งแล้วมันจะต้องโดนลงโทษอะไร <laughs> ชิบหาย เอาละครับ จะเริ่มแล้วนะ เอ้ย เว้นตรงหน้าไว้หน่อยสิ เดี๋ยวก็ความแตกหรอกเอ้ย เฮ้อมันทำอะไรเราเนี่ย เฮ้ย อย่าหนีสิว่าไอ้ขยะ